สวัสดีครับ Prime Sports นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า ASICS นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ยอดฮิตมากๆสำหรับสายแบดมินตันสายวอลเลย์เลยนะครับตัวนี้เป็น ASICS SKY Elite เอฟ เอฟ สาม นะครับเป็นสี Limited Edition นะครับ Black Pure Silver นะครับ ตัวนี้ผมก็ใส่นะครับใส่ตีแบดนี่แหละครับแต่ว่าผมใส่สีขาวเทานะนะครับแล้วสี Limited เนี่ยเพิ่งออกพอออกปุ๊บเนี่ยตอนช็อปส่งรูปมาให้ดูเนี่ยคือสวยมากนะครับสวยอยู่ละในรูปเนี่ยพอไปดูตัวจริงนะครับที่ช็อปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ สวยมากนะครับแล้วก็ต้องหิ้วกลับมาเลยแต่ว่าไซส์ตัวผมเองเนี่ยหมดนะครับคือมันผลิตน้อยมากนะครับผลิตจำนวนจำกัดมากๆเลยนะครับคืออยากได้สีนี้มากแต่ไม่มีไซส์ตัวเองนะครับ เป็นสี limited นะมีเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะครับก็จะมีสี ดำนะครับดำ silver นะครับตัวนี้เป็นของแท้ของญี่ปุ่นนะครับของปลอมมีไหมมีนะครับแล้วก็มีเกินสีของแท้ด้วยนะครับ สวยมากนะครับ คืออยากได้ อยากได้อยากใส่สีเนี้ยแต่ว่ามันไม่มีไซส์เสียดายมากๆเลยนะครับแต่ก็มีสีฟ้ามาแจมสีชมพูนะครับแต่หลักๆก็เป็นสีดำ silver แล้วก็สี flat yellow นะครับ เรามาดูตัวพื้นกันนะครับตัวพื้นเป็น non marking นะครับนะฮะยางด้านหน้าด้านหลังคนละสีกันด้านหลังเป็นยางสีชมพูนะครับ ด้านหน้าจะเป็นยางสีออกขาวๆนะครับขาวๆหน่อยนะครับตัวยางเนี่ยหนึบมากนะครับยางสีสีแบบนี้หนึบนุ่มด้วยนะครับนะฮะตัวนี้นะครับเป็น Light Touch นะครับตัวป้องกันการเกิดรองช้ำและป้องกันเท้าพลิกนะครับ ปกติเดี๋ยวตัว Light Touch ตัวนี้เขาจะใส่มาให้ใน Meta Light นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับแล้วก็มาใส่ในตัว Sky Elite ตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยด้านนอกก็จะป้องกัน หน้าเท้าพลิกข้อเท้าพลิกได้ดีมากๆเลยนะครับนะฮะจะมีความแข็งแรงกว่าข้างเท้าด้านในนะนะครับคือมันเป็นชิ้นเดียวกันนะครับแต่ว่าความแข็งแรงไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ซอฟต์กว่านะครับเพราะด้านนอกเนี่ยเขาต้องใช้การพลิกนะครับด้านในเนี่ยใช้รองรับอุ้งเท้าเส้นกลางฝ่าเท้านะครับตัวนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เส้นกลางฝ่าเท้าตรงนี้นะครับ เส้นเนี้ยนะครับตั้งแต่นิ้วโป้งเท้าเรานะครับเส้นกลางฝ่าเท้าแล้วก็ส้นเท้าเอ็นร้อยหวายหลังหัวเข่าไปจนถึงหลังเลยนะครับตัวนี้เป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับถ้าบาดเจ็บตรงเส้นเนี้ยนะครับเป็นรองช้ำเลยนะครับนะฮะหลายๆคนจะเข้าใจว่ากระแทกส้นแบบนี้อย่างเดียวเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดรองช้ำ นะครับแต่เส้นกลางฝ่าเท้าตัวนี้แหละครับทำให้เกิดรองช้ำด้วยนะครับบางทีเราเหยียบไปเนี่ยมันตึงนะครับเส้นกลางฝ่าเท้าเรามันตึงมันตึงปุ๊บเนี่ยพอเราเหยียบ ก้าวไปอีกทีนะครับตรงนี้มันตึงพอมันตึงปุ๊บมันเจ็บพอเจ็บปุ๊บมันก็ไปที่ส้นเท้าเลยนะครับไปที่ ใต้นิ้วโป้งเท้าด้วยนะตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับนะครับและช่วงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดแข็งไปเนี่ยก็จะเจ็บอุ้งเท้านะครับถ้าเกิดอ่อนไปก็ไม่รองรับนะครับหลายๆคนยังเข้าใจอย่างที่บอกครับเข้าใจว่า รองช้ำเนี่ยนะครับเกิดจากการกระแทกส้นแบบนี้อย่างเดียวนะครับในนี้ไม่ใช่นะครับก็จะมีเส้นกลางฝ่าเท้าที่มันยืดแบบยืดเร็วอะนะครับเกิดอาการเหมือนกับอักเสบขึ้นมานะครับนะฮะเหมือนกับเวลาเราวางส้นเท้าแล้ว ปลายเท้ามันตึงจากส้นเท้าไปอย่างเงี้ยนะครับหรือกระแทกเนี่ยนะครับก็เกิดรองช้ำได้นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากแนะนำนะครับใครที่เป็นรองช้ำนะครับให้หยุด หยุดไปเลยนะครับหยุดแล้วรักษาตัวไปเลยนะครับนะฮะก็ใครที่เคยไปรองช้ำเนี่ยจะรู้สึกว่าเอ่อเวลาลงจากเตียงตอนเช้าเนี่ยนะครับมันทรมานมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราตื่นมาเนี่ยเส้นเรามันตึงนะครับตึงเส้นกลางฝ่าเท้าตรงอุ้งเท้าตรงเนี้ยตึงนะครับนะมาจนถึงส้นเท้าเลยนะครับเนี่ยเส้นเดียวกันหมดนะครับเวลารักษาเนี่ยหมอเขาถึงให้เหยียบ เหยียบพวกกะลาอะไรพวกนี้นะครับนะฮะพวกนี้นะครับรักษาให้หายก่อนก่อนที่เป็นพังผืดนะครับพังผืดเนี่ยถ้าเป็นเนี่ยแล้วอายุเยอะไปเนี่ยก็จะเดินแบบคนเขย่งเดินนะครับอันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับแนะนำนะครับให้รักษาให้หายก่อนนะครับให้หายก่อนแล้วก็ไปเล่นนะครับนะฮะก็บางทีเนี่ยเข้าใจแล้วว่ามันมันยากนะครับหยุดเล่นด้วยแล้วก็รักษาตัวด้วยนะครับนะครับก็ไปลองช้ำทีก็รักษาเดือนสองเดือนเหมือนกันนะนะครับซึ่ง คนเคยออกกำลังอะนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันจะตึงมันจะปวดมากหมอก็จะให้เหยียบตรงเนี้ยนะครับคือเส้นกลางฝ่าเท้าตรงเนี้ยนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนเล่นนะครับยืดแล้วนวดนะครับหลังเล่นก็ยืดแล้วก็นวดนะครับนะฮะหรือใครเป็นแล้วเนี่ยก่อนจะลงจากเตียงก็นวดตรงเส้นตรงกลางฝ่าเท้าซะก่อนนะครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย support นะครับคือตรงเนี้ยนะครับมันสำคัญยังไงคือร่างกายเราเวลาวิ่งเฉยๆเนี่ยนะครับรับน้ำหนักถึงสามเท่าของร่างกายเลยนะตรงอุ้งเท้าเนี่ยนะครับแต่ถ้ากระโดดเมื่อไหร่ห้าเท่านะครับซึ่งหนักมากนะคือคุณหนักเท่าไหร่ก็คูณเข้าไปนะครับซึ่งรองเท้าที่ support ดีๆจำเป็นมากๆนะสำหรับตรงนี้นะครับนะฮะ ก็ถึงมีความแบบยืดหยุ่นหน่อยนะครับตรงนี้ไม่ไม่แข็งเหมือนข้างเท้าด้านนอกนะครับตรงเนี้ย สำคัญจริงนะครับก็ หายแล้วนะครับหารองเท้าที่ support ดีๆนะครับนะฮะอย่างตัวเนี้ยนะครับหรือ insole ดีๆนะครับนะเพราะว่าค่ารองเท้าถูกกว่าค่ายาแน่นอนนะครับส่วนข้างเท้าด้านนอกนะครับตรงเนี้ยนะครับก็จะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับนะฮะก็อย่างที่บอกครับ ลงทุนได้ลงทุนนะครับกับรองเท้าเนี่ยเพราะว่าเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นมานะครับไม่คุ้มค่ายาแน่นอนแล้วก็ ต้องหยุดเล่นเนี่ยเสียดายเวลานะครับล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำจริงนะนะครับหารองเท้าที่ support ดีๆนะครับเหมาะกับเท้าเรานะครับแล้วก็ ยืดนะครับยืดเท้าก่อนอะไรก่อนเล่นนะครับนะฮะก็จะช่วยป้องกันการเกิดรองช้ำได้ดีนะครับเนี่ย ตรงนี้ผมเน้นมากๆเลยนะคนใส่ ASICS เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอนะรองช้ำนะครับนะเพราะว่า ASICS เขาทำมา balance ตรงอุ้งเท้าเนี่ยทำมาได้ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น นะครับลงทุนกับรองเท้าดีๆนะครับนะเจ็บมาไม่คุ้มค่ายาแล้วก็เสียเวลาแน่นอนนะครับข้างเท้าด้านนอกนะครับจะมีความแข็งแรงกว่าข้างเท้าด้านในนะครับเพราะว่าตัว Light Touch ตัวนี้นะครับจะช่วยป้องกันหน้าเท้าพลิกนะครับข้อเท้าพลิกแบบนี้นะครับนี่เลย นะครับผมใส่เนี่ยครับมีมีจังหวะที่ผมเคยพลิกนะนะครับคือโชคดีที่มี Light Touch ตัวเนี้ยนะครับคือพลิกพอพลิกปุ๊บเขาดีดกลับมานะครับนะฮะหลายๆคนที่เคยใส่รองเท้า safety ดีเนี่ย พอพลิกปุ๊บดีดกลับพลิกปุ๊บดีดกลับเลยนะนะครับอันนี้ช่วย save ข้อเท้าหัวเข่าได้ดีมากๆผมบอกเลยนะครับมีความจำเป็นมากๆนะขนาดนักกีฬาที่แข็งแรงนะครับก็ยังเห็นบางทีเนี่ยลงไปปลายเท้าเนี่ย คือพลิกแล้วเข่าเข่าเอ็นไขว้อะไรฉีก ต้องหยุดไปเป็นปีๆเลยนะนะครับก็มีลูกค้าหลายคนนะที่ทักเข้ามานะครับว่าหารองเท้า safety ดีๆนะครับขอรองเท้า safety ดีๆหน่อยนะครับนะฮะกันพลิกนะครับเพราะว่าเขา เคยผ่าเข่าอะไรมานะครับอันนี้ จำเป็นจริงๆโชคดีก็จะบวมแค่เนี้ยนะครับถ้าเกิดแบบพลิกไปแล้ว บวมแค่นี้ก็ยังโอ้โหหยุดตั้ง เป็น สองสาม เดือนนะถ้าบวมเคยผมเคยนะบวมเป็นลูกมะกรูดเลยนะนะครับหยุดไป สองสาม เดือนนะค่ายาโอ้โหหมดหลายพันหมดแพงกว่าค่ารองเท้าอีกนะนะครับแต่ถ้าเกิดโชคร้ายขึ้นมาเนี่ยนะครับเอ็นไขว้เข่านะครับฉีกขาดนะครับหรือ หลังเจ็บเนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้งานใหญ่เลยนะครับบางคนเนี่ยต้องหยุดไป สองสาม ปีเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญมากๆนะนะครับเขาจะช่วยป้องกัน safety หน้าเท้าข้อเท้าเรานะครับนะฮะอย่างที่เคยบอกครับขนาดนักกีฬาแข็งแรงแข็งแรงนะครับก็ยังเห็นอยู่ว่าลงขาข้างเดียวลงมาแล้วจะก้าวต่อแล้วจังหวะนั้นนะพลิกพอพลิกปุ๊บมันไม่ใช่แค่ข้อเท้าอย่างเดียวนะมันเข่ามันหลังไปเลยบางคนต้องหยุดเป็นปีๆนะครับอย่าง นักกีฬาอย่างมาลินอย่างเงี้ยนะครับนะฮะเมื่อก่อนจะมี หวังยี่หานอะไรพวกนี้นะครับคือพลิกแล้วเข่าเนี่ยเสียไปเลยนะครับก็ต้อง มาหยุดไปเป็นปีๆนะครับกว่าจะเรียก ความฟิตคืนกลับมาได้นะครับนะฮะเพราะนั้น ลงทุนกับรองเท้าดีๆอย่างที่บอกครับช่วย save ดีมากๆเลยนะครับและตัวนี้นะครับโฟมชั้นกลางเป็นโฟม FlyteFoam Blast Plus นะครับปกติเนี่ยเขาจะใส่ FlyteFoam มาอย่างเดียวนะแต่ตอนนี้นะครับพัฒนาขึ้นตัวนี้เป็นรองเท้าสาย performance แล้วนะใส่ FlyteFoam Blast Plus เข้ามาซึ่งตัว FlyteFoam Blast Plus เนี่ยจะใส่ในรองเท้าวิ่งซะส่วนใหญ่นะครับของ ASICS ซึ่งมันมี Energy Return ที่ดีขึ้นมันนุ่มขึ้นและเด้งขึ้นนะครับคือมันพุ่งกว่าเดิมนั่นเองนะครับนะฮะก็เอามาใส่ในตัว Sky Elite ตัวนี้นะครับทำให้ ASICS Sky Elite ตัวนี้มีความพุ่งนะครับ เวลาเราออกตัวเนี่ยนะครับ เขาจะช่วยเรื่องออกตัวด้วยนะครับ บางคนใส่รองเท้าที่นุ่มมากๆนะครับ คือนุ่มแหละนะครับ แต่เวลาออกตัวมันจะหนืดนะครับ หนืดแล้วออกตัวยากกลายเป็นเมื่อยน่องเมื่อยขากว่าเดิมนะครับ แต่ว่า ASICS เนี่ยเขาตัวนี้ไม่มีเจลแล้วนะนะครับ ไม่มีเจลแล้วนะครับ ใส่ FlyteFoam Blast Plus คือมันเด้งเด้งออกตัวได้เร็วนะครับ เวลาก้าวแล้วจะก้าวต่อไปเนี่ยนะครับ โฟมเนี่ยเขาจะช่วยดีดตัวนะครับ ทำให้ไม่ต้องออกแรงถีบตัวมากนะครับนะก็ไม่หนืดเท้านะครับ ดีมากผมบอกเลย FlyteFoam นะครับ แล้วตัวนี้ใส่ FlyteFoam Blast Plus เข้ามาแนวเด้งกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าตัวนี้เป็นสาย performance อยู่แล้วนะครับนะก็พุ่งๆเลยนะครับ มีหมดนะครับทั้งระบบ safety นะครับ โฟมชั้นกลางที่มีความยืดหยุ่นและเด้งมากๆนะครับ และตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ช่วยล็อกข้อเท้าด้วยนะนะครับเขาจะสูงขึ้นมา เราเห็นได้ว่าตัวโฟมนะครับเขาจะมีแบบนูนขึ้นมาตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยนะข้างเท้าด้านในด้านนอกนะครับ ตัวนี้เขาจะช่วย balance ข้อต่อเรานะครับนะฮะเนี่ยนะบางคนเขาไม่ได้ยืนตรงแบบแบบบางทุกคนนะครับ บางทีบางคนยืนเอียงข้างเท้าด้านใน บางคนยืนเอียงข้างเท้าด้านนอกนะครับ เป็นสาเหตุว่าทำไมอายุเยอะไปแล้วเจ็บเข่าด้านในนะครับ หรือเจ็บเข่าด้านนอก อันนี้มีผลมากๆนะนะครับ บางบางทีเนี่ยเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องการ support ของรองเท้ามากนะครับ พอเราใส่ไปเล่นไปนานๆ พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยจะออกอาการนะครับ ออกอาการใส่เฝือกนะครับเนี่ยข้อต่อเราจริงๆมันต้องรับน้ำหนักสองฝั่ง แต่ว่าถ้าเกิดยืนเท้าเอียงก็จะรับฝั่งเดียว มันก็เลยจะเจ็บเข่าด้านในฝั่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกระแทกกระแทกข้างเดียวอะนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยข้อต่อเราไม่ตรงเนี่ยนะครับ เอ็นร้อยไหว เอ็นอะไรพวกเนี้ยเสื่อมนะครับ ก็เสื่อมเพราะมันรับน้ำหนักอยู่ฝั่งเดียวนะครับ อันเนี้ยต้องใส่ใจมากๆนะ เพราะว่าเราจะเล่นกีฬาเนี่ยเล่นโอ้โหหลายปี บางคนเล่นไปจนแก่เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคนอายุเยอะๆนะครับ ที่สมัยก่อนเนี่ยรองเท้าอาจจะไม่ได้ support เท่าสมัยนี้นะนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ได้ใส่ใจรองเท้าอะไรก็ได้จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ไม่ใช่รองเท้าอะไรก็ได้นะครับ คือรองเท้าเนี่ย support ดีๆเนี่ยนะครับ มันช่วยยืดอายุการใช้งานของข้อต่อและร่างกายเรานะครับ ซึ่งเราก็ไม่อยากแก่ไปแล้วก็ใส่เฝือกสองข้างนะครับ ใส่บล็อกหลังเดินเป็นหุ่นยนต์ ใส่ข้อเท้าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าแรกเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากรองเท้าที่ใส่รองเท้าที่ไม่ค่อย support นะครับ เพราะฉะนั้นร่างกายเนี่ยมันก็เสื่อมไปตามเวลานะครับ เพราะยืดอายุการใช้งานของร่างกายด้วยนะครับนะฮะตัวเนี้ยการพลิกนะครับยังปรับช่วย balance ด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ยพลิกคือบ่อยมากผมเห็นบ่อยมากนะครับ ตรงข้างเท้าด้านในนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นรองรับอุ้งเท้านะครับ เส้นกลางฝ่าเท้านะครับนะฮะนะฮะ และตัวนี้นะครับก็จะเป็นที่ลากเท้านะนะครับ เวลาใครตีแบดก็จะทราบอยู่แล้วครับเบรกตัวนี้นะครับใช้เบรกนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ รองเท้า Mizuno เอง ASICS เองนะครับ indoor เนี่ยใช้เรื่องกีฬาได้หมดแล้วใช้ได้ดีมากๆส่วนตัวผมอะผมยังใช้เลยตัวนี้นะครับเป็นสีขาวเทานะครับนะแต่อยากได้สีนี้จริงๆ <laughs> นะครับ นะยังเสียดายไม่เลิกเลยนะนะครับตัวนี้เขาจะทำมานะครับสำหรับใครที่ตีแบดนะครับแล้วก็ใช้เบรกนะครับตัวเนี้ยนะครับแต่ก่อนจะไปโดนตรงนั้นโดนตรงยางตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า ASICS ส่วนใหญ่เขาจะทำยางแบบเกินออกมานะครับช่วยยืดอายุการใช้งานรองเท้าด้วยและนั่งข้างหน้านะนะครับ คือใครชอบใช้ปลายเท้าเบรกเนี่ยนะครับตัวนี้ ASICS เขาหุ้มขึ้นมาให้นะครับอย่างผมเห็นชัดๆเลยนะครับนักกีฬาระดับโลกคือลีเคนยิวนะครับคือเขาใช้ปลายเท้าเบรกโบหมดเลยตรงเนี้ยนะครับรองเท้าบางยี่ห้อนะให้มาไม่สูงนะครับแต่ ASICS เนี่ยให้มาสูงนะนะครับนะช่วยเบรกด้วยแล้วเบรกได้ดีได้ดีกว่าตัวเป็นผ้าด้านในอยู่แล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ยลีเคนยิวเนี่ยผมเห็นเลยเป็นรูเลย <laughs> นะครับเขาใช้ปลายเท้าเบรกนะฮะตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นแถบยางนะยางเป็นยางแผ่นๆข้างในเลยนะนะครับช่วยป้องกันการกระแทกของนิ้วเท้าด้วยนะนะครับ เรามาตรงนิ้วก้อยเลยนะใครที่ชอบมีปัญหานิ้วก้อยทะลุนะครับคือ ใครเคยใส่รองเท้าแล้วนิ้วก้อยทะลุจะทราบดีนะครับตรงนี้ชอบทะลุนะครับตัวเชือกนะครับเนี่ย เขาจะร้อยแบบเอียงๆนะนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ คือสวยอะคืออยากได้สีนี้แต่ไม่มี <laughs> ไม่มีไซส์ผมนะครับตรงนี้ก็จะวัสดุคล้ายๆหนังเลยนะนะครับ นะครับวัสดุ เหมือนหนังเลยลวดลายเหมือนหนังเลยนะครับ นะฮะ ตัวหน้าผ้านะครับระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นผ้าสองชั้นนะนะครับ ตัวเชือกนะครับเวลาใส่ครั้งแรกแต่ตรงนี้จะกระชับมากนะเพราะว่าเขาร้อยแบบเอียงๆแล้วตัวนี้เป็นระบบ safety เขานะครับจะกระชับมากเวลาใส่จะรู้สึกแน่นตรงนี้ครั้งแรกนะครับแต่พอใส่ไปสักพักนึงนะครับเขาจะปรับ ให้เท่ากับหน้าเท้าเรานะครับแล้วจะใส่สบายเลยนะครับนะฮะเพราะตรงนี้เขาจะเชือกเอียงพอเชือกเอียงเนี่ยจะมีความกระชับมากขึ้นจะโอบข้างเท้าด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับ ตัวนี้เพิ่มความกระชับด้วยนะครับ safety ด้วยนะนะครับ insole ให้มาเป็นโฟมนุ่มเลยนะนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู นะครับ insole ตัวนี้จะบอกว่าถ้าซื้อใหม่ก็เป็นพันนะนะครับแล้วลิ้นรองเท้าก็เป็นเหมือน slip-on แหละแต่มันมีลิ้นครึ่งเดียวไงนะครับก็ไม่ได้แบบเป็นลิ้นที่แยกกับรองเท้าไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มความกระชับด้วยนะ เนี่ยนะครับ เพิ่มความกระชับ นี่ นะครับ นะฮะ รองเท้ารุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรองเท้าสาย performance นะใครที่ต้องการรองเท้าสาย performance ที่ มีความ พุ่งนะครับเด้งนะครับแล้วมีระบบ safety ที่ดีนะครับป้องกันการเกิดรองช้ำหน้าเท้าพลิกข้อเท้าพลิกนะครับตัวนี้เป็น FlyteFoam Blast Plus ด้วยนะคือ Energy Return เขาดีอะนะครับเวลา เราก้าวก้าวเนี่ยโฟมเขาจะช่วยเด้งออกไปนะครับสำหรับใครที่ สาย performance ตัวนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ตัวโฟมอะ Energy Return ดีอยู่แล้วนะครับยืดหยุ่นดีแล้วตัวนี้ผมผมว่าเป็นรองเท้าที่ครบเครื่องมากๆอีกตัวนึงเลยนะนะครับนะฮะก็ FlyteFoam ก็เด้งนะครับระบบ safety Light Touch ก็ดีกันหน้าเท้าพลิกข้อเท้าพลิกนะครับ แล้วน้ำหนักเนี่ยครับเบานะนะครับเบา นะครับเนี่ย น้ำหนักเบานะครับ ผมว่ารองเท้ารุ่นนี้ก็เป็นรองเท้ารุ่นหนึ่งที่ครบเครื่องมากๆนะครับระบบ safety มีนะครับความนุ่มมีนะครับแล้วก็น้ำหนักที่เบานะครับอาจจะไม่ได้แบบเบาเหมือนตัว Route Japan Aeras Z นะครับหรือจะเป็น Mizuno Fly อาจจะไม่เบาขนาดนั้นนะครับแต่ถือว่าเป็นรองเท้าที่เบาเลยนะครับแล้วครบเครื่องจริงๆนะครับนะฮะสาย performance ชอบมากนะครับใครที่รู้สึกว่าใส่รองเท้านุ่มไปแล้วมันหน่วงนะครับก้าวไม่ค่อยออกนะครับตัวนี้เด้งจริงนะครับใครรู้สึกว่า อยากได้รองเท้า safety นะครับป้องกันการเกิดอาการบาดเจ็บในอนาคตนะครับยืดอายุการใช้งานของร่างกายของข้อต่อนะครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยป้องกันการเกิดรองช้ำการพลิกนะครับยืดอายุการใช้งานของร่างกายนะครับก็ครบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับใครสนใจนะครับก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับ ASICS SKY Elite เอฟ เอฟ สาม นะครับตัวนี้เป็นสี Limited Edition นะครับซึ่งหายากมากๆยากจริงๆนะครับขนาดผมอะยังไม่ได้ใส่เลยนะครับขนาดขนาดตัวเจ้าของเองนะนะครับก็ใครสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับที่ Prime Sport นะครับสวัสดีครับ